ก่อนไปรับชมนะเพื่อน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อน ผมก็จะไปจับคาโน่นะ แต่ก่อนจับผมขอทำคำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากเลย
หืม
ว่าทำไมผมจับสัตว์ได้เวลเยอะจัง โอเค เดี๋ยวมาบอกนะ เคล็ดลับ ก็ขั้นแรกเลย เพื่อนต้อง save จุดนี้ไปก่อน ก็คือจุดที่เรายืนอยู่เนี่ย save ไปก่อน กดออกเกมมา ผมมาสอนวิธีที่2นะ ไม่ได้สอนวิธีที่1 วิธีที่1ผมได้สอนไปแล้ว ก็คือทำคลิปไปแล้ว ก็เป็นการอัปโหลด save ปกติ
オッケー。
ผมไม่ได้สอนวิธีนี้ วิธีที่2นะ ก็คือเพื่อนกดออกเกมมา แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ไม่ต้องทำอะไร มันก็จะเป็นการ
Wow.
save จุดนี้ให้เลย แค่นี้เอง สำหรับการย้อนเดี๋ยวค่อยไปสอนนะ เวลาเจอสัตว์ก่อน
オッケー。
ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะ ผมก็จะหาคาชานะ ไม่คาชาก็กีก้าสักตัวหนึ่ง
Wow.
ได้บอกรู้ไง ว่าเลเวลมันเปลี่ยนจริงๆ ถ้าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆแบบเนี้ย ผมได้บินผ่านหมดแล้ว คือมันปั๊มเวลไม่ได้นะ
หืม
เพราะว่ามันเกิดอยู่นานแล้ว แล้วผมก็ขับนกบินผ่านนะ เจอมันอยู่ตลอด ผมไม่ได้เคลียร์มันนะ คือต้องเป็นมอนใหม่เท่านั้น เป็นสัตว์ตัวใหม่เท่านั้นนะ ถึงจะปั๊มเวลแบบนี้ได้
オッケー。
ถ้าใครอยากได้พวกสัตว์เวลเยอะๆ เพื่อนก็เคลียร์ให้หมด เคลียร์สัตว์ใน map เนี้ยให้หมด เพราะว่าต้องเป็นสัตว์ตัวแรกนะ ตัวแรกเท่านั้นที่เราเจอ เราถึงทำแบบนี้ได้
Yes!
ถึงจะปั๊มเวลแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวผมปั๊มกีก้าให้ดูนะ เผื่อเพื่อนไม่เข้าใจ กีก้าตัวนี้ที่ผมจะหาเนี่ย คือผมไม่เคยเจอนะ ผมไม่เคยเจอ อ้าว เจอแล้ว เจอแล้วทำไง ดูเวลสิ ก็จำไว้นะ เวล55
オッケー。
ผมไม่ต้องการนะ เวล55ดูอีกที ใช่ไหม 55 นะ โอเค คือเราไม่ต้องการ เราทำยังไง กดออกไปเลยเพื่อน กดออกเกมไป ย้อนกลับไปจุดเดิม
Yes!
เดี๋ยวดูนะ นี่ มาหน้านี้นะเพื่อน เพื่อนต้องติ๊กถูกนะ โหลด backup save ถ้าเพื่อนไม่ติ๊ก ขั้นตอนนี้จะล้มเหลวทันที เพื่อนต้องติ๊กนะ นี่ พอติ๊กปุ๊บ มันจะเป็นการย้อน save กลับไป โอเคนะ และเพื่อนก็ต้องทำซ้ำนะทำซ้ำแบบตอนแรกที่ผมทำอ่ะกดออกเกม แล้วก็กดเข้าใหม่ มันก็จะเป็นการเซฟ
OK。
จุดยืน ให้เราย้อนได้มาอีกทีหนึ่ง เราต้องทำแบบนี้นะเพื่อน ถ้าเราย้อนกลับมาแล้วเพื่อนต้องทำแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนไม่ทำนะก็คือล้มเหลว
Yes!
ไม่ได้กีก้าเวล100เอ้ยแค่พูดผิดนี่เกิดเลยเหรอ ผมจะไปดูคาชานะไม่ได้ดูกีก้าพูดกีก้าเกิดเฉยเลย <laughs> แปลก โอเค เมื่อกี้เวล15นะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมย้อนให้ดูอีกที คาชาเวล55นะตอนแรกที่เห็น อันนี้เวลอะไร95เพื่อนโอ้ขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาเยอะนะ เดี๋ยวผมทำอีกรอบนะเดี๋ยวผมจะมาดูกีก้าตัวเมื่อกี้
OK。
ตัวเมื่อกี้ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นะเวล15นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันเวลอะไร โอเคกดออกไปเหมือนเดิม ก็ย้ำนะ ขั้นตอนการย้อนเพื่อนอย่าเผลอกดสตาร์ทแบบไม่ติ๊กนะ คือจบเลยนะ
No!
คือจบขั้นตอนเราเลยนะ เพื่อนต้องกดติ๊กถูกแล้วก็สตาร์ทนะ
OK。
นี่ ถ้าเพื่อนต้องการย้อนอีกเพื่อนก็กดออกเกมแล้วเข้าใหม่อีก อันนี้ผมไม่ต้องการแล้วอันนี้รอบสุดท้ายนะจะไปจับคาโน่ โอเคกีก้าอยู่แถวนี้ มาเมื่อกี้เวล15นะ ตอนนี้เวลอะไร เวล55นะเพื่อน
Oh no!
เวลขึ้นนะ เพื่อนก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะมันอาจจะมีลงมีเพิ่มอาจจะมีไปเวล5อาจจะมีไปเวล100มันสุ่มนะเพื่อนก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่มันมีแน่นอนเวล100เวล150มีแน่นอน เพื่อนก็ต้องอดทน
Yes!
ผมก็จับได้พวกเวล150นี่สบายเลย แต่ต้องอดทนนะ เดี๋ยวเลยมาดูคาชาหน่อยดิ เวลอะไรจะขึ้นหรือจะลงนะ มันก็สุ่มไปเพื่อนมันอาจจะมีลงอาจจะมีขึ้นนะเข้าใจนะ นี่อันเนี้ยลงของแท้นะเวล15นะเพื่อน <laughs> ถ้าไม่พอใจก็ กดย้อนไปเหมือนเดิม แต่นี้ผมไม่ย้อนแล้ว ผมจะไปจับคาโน่นะก็คือทำให้เพื่อนดู ก็อย่าลืมนะ ตามที่ผมบอกเพื่อนติ๊กถูกไว้ด้วย อย่าเผลอกดสตาร์ท ติ๊กถูกแล้วก็สตาร์ท
OK。
เข้าใจเด้อ โอเค ไปดูกัน มาเพื่อน ก็มาจับคาโน่กัน
Wow.
ส่องเลเวลแป๊บ โห125นะ ไม่ต้องรีเลย เวล100ขึ้นผมเอาหมด ผมก็มาทำตามคำถามนี้นะขอวิธีการจับคาโน่แบบง่ายๆหน่อยครับ จุดเกิดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เพื่อน โอเค ผมก็จะ ใช้แบบระบบธรรมชาติ สำหรับคนที่แบบไม่มีของไม่มีนกนะ จับแบบง่ายๆ ก็ฟาร์มก่อนเลยเพื่อนผมก็จะใช้เป็น หินนะ ไม่อยากใช้ไม้
What?
มันอาจจะกัดแตกนะ แต่ถ้า อุปกรณ์เราแรงนะก็ใช้แค่ไม้ก็ได้ ใช้แค่ไม้ก็พอ แต่นี้ผมต้องการแบบ ให้อยู่ชัวร์ไงเพราะว่ามันมียูทาเรนัส ยูทาเรนัสมันอาจจะ ตามติดตูดเรามาก็ได้ เดี๋ยวมันกัดกรงไม้เราแตกนะ มันไม่ใช่แบบคาโน่เดียวๆถ้าตัวเดียวอ่ะใช้เป็นไม้ได้อยู่ แต่นี้มันน่าจะ3ตัวแล้วก็ยูทาเรนัสตัวหนึ่งก็เป็น4ตัว
หืม
ผมก็จะใช้เป็น กรอบประตูหินนะ จะเป็นประตูบานเดียวนะที่ผมใช้ เดี๋ยวต้องไปดูภูมิประเทศด้านล่างก่อน ว่า เราจะวางยังไง
Okay.
ต้องวางบันไดไหมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวฟาร์มก่อนละกัน เอาไปอย่างละ10 <laughs> เอาไปไม่ต้องเยอะ ก็ฟาร์มไม่นานเพื่อนก็ฟาร์มแป๊บเดียว ก็สับๆเตรียมไปอ้าว ลงไปทำไมล่ะ โอเค มันอยู่ไหนวะ เหมือนผมเห็นนะ ผมเห็นทำเลดีๆแล้วว่ะเพื่อน เอาติดโอ้ย โอเค เก็บหินไปเลย นี่ผมเห็นทำเลดีๆแล้ว น้องอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราค่อยเดินอ้อมไปด้านหลังนะเพื่อนมันน่าจะมี พวกเนินให้น้องวิ่งตามเรามาได้อยู่
Wow.
แต่มันจะอันตรายหน่อยเพื่อนอาจจะเสี่ยงตายนะ
หืม
เพราะว่าผมหาคาโน่ที่มัน แยกกลุ่มไม่ได้นะ แถวโซนนี้ ไม่ใช่หาไม่ได้หรอกผมมาเจอนะไอตัวนี้มันเวลสูงพอดีก็เลยจับแม่งเลย ท้าทายตัวเองด้วยมันมียูทาเรนัสไง
Wow.
มันบัฟแรงอยู่นะเพื่อนก็ระวัง ถ้าต้นเกมผมก็แนะนำนะเพื่อนไปจับคาโน่ที่มันแบบ ไม่อยู่รวมกลุ่มกับยูทาเรนัส ที่มันไปอยู่แบบเดี่ยวๆอ่ะโดดๆเดี่ยวๆอ่ะ อย่างนั้นจะง่ายกว่า
Yes!
โอเค เดี๋ยวผมทำแบบนั้นมันจะง่ายไปนะ ก็เลย จับยูทาเรนัสด้วยนะ เดี๋ยวจับมาฆ่าทีหลังเพื่อน โอ้โหลิงเวลสูงวะ130นะ เดี๋ยวผมยิงให้มันสลบก่อน แล้วผมก็ฆ่ามันทีหลัง
หืม
คือผมมันต้องการนะ ผมมีแล้ว ภารกิจเราคือคาโน่นะ จะเอาสัก2ตัวนะ มันมีเวล90กับ125ผมก็จะเอาไอ้2ตัวนี้ แต่อยู่ทะเลนัดนะ ดูทรงมันจะตามผม เพราะว่าลูกน้องมันก็คือคาโน่3ตัว เฮ้ย คาโน่มา เดี๋ยวมันก็เรียกกลับ เฮ้ย มาแล้ว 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 มันวิ่งไวนะเพื่อน โอ้โห เนิน โอ้โห เนิน ดูเนิน ชิบหายแล้วกูโดนแน่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โดดผิด จะตายเลยกู โดดผิดนะ โดดผิดแถบนะ ที่จริงต้องโดดไปทางกับดักนะ ผมนึกว่ากับดักผมอยู่ทางนี้ไง ไม่เป็นไร นี่กับดักเรา ปั๊บ โอ้โห เป็นไงเพื่อน
Oh yeah.
ก็ยกฝูงนะ เฮ้ย โอเคเลย ก็ตัว125นะ เข้ามา ผมตกใจหมด ผมมองไม่เห็นเลข1นะ นึกว่าเวล25ก็ได้ยูทาเรนัส แล้วก็ คาโนเวล125มา เดี๋ยวค่อยไปเอาไอ้ตัวเวล90นะ เดี๋ยวยิงให้พวกนี้สลบก่อน
オッケー。
มันกัดกรงเราไง เดี๋ยวกรงแตกนะ โซยคาโน่ก่อนเลยเพื่อน มันบัฟให้คาโน่ มันควิดแรงนะ ปั๊บ อัดเข้าไป โอเค วิ่งละ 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 ผมก็ไม่ได้เอาปืนมานะเพื่อน ก็เลยแบบฆ่ายูทารินัสเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวผมตาย ก็ยิงให้มันสลบไปก่อน
オッケー。
เดี๋ยวไปหาตัว90ก่อน มีแรปว่ะ มับ มับ <laughs> โคตรแรงอ่ะบอกเลย หอกสีทองนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย โอเค มันตามแล้วก็ดี ก็เหมือนเดิม โอ้โห เป็นไง เพื่อนก็ทำให้มันเลยเนินมาหน่อยนะ เพราะว่าช่วงที่มันแบบเดินตามเรามาเนี่ย ถ้า2ชั้นเนี่ย มันเลยกับดักนะ มันวิ่งเร็วเกิน เพื่อนต้องทำให้มันเลยเนินนะ ก็ทำเป็นกรอบประตูแบบผมก็ได้เพื่อน ก็ไม่ยาก ต้นเกมยังจับได้เลยเพื่อน ผมก็ไม่ได้ใช้นกไม่ได้ใช้อะไรนะ ก็ใช้ขวานธรรมดาเนี่ยฟาร์ม ขวานผมอาจจะพิเศษหน่อย เพราะว่าเป็นสีทองไง เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
หืม
ไม่เอา ไม่เอา ผมก็จะใช้เป็น kibble น้ำเงินนะเพื่อนนะในการจับ ไอตัวทรูดอนนะ เดี๋ยวมันเล่นเราสลบนะ คือ สัตว์ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วย เดี๋ยวไม่มีใครช่วย คือมันกัดผมจนกว่าจะตายอ่ะมันจะกัดอยู่อย่างนั้นกัดผมจนกว่าตายอ่ะผมตายเมื่อไหร่มันเลิกกัด <laughs> ซึ่งไม่ดีเลย
No!
ปล่อยมันก่อนเดี๋ยวรอให้คาโน่ตื่นนะผมถึงไปปะทะกับมันได้นะ กลัวฝูงมันอยู่แถวนี้ไง ไม่ได้ไม่ได้ นี่125ตื่นมาก็ น่าจะประมาณเลเวล100เท่าไหร่วะ180มั้ง เดานะอันนี้เดา ใช้เป็น kibble น้ำเงินนะ ได้เวลที่เยอะหน่อย โอ้โหเวล77นะ เดาผิดซะแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะจาก125ขึ้นมา177นะ ไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์นะ เอ้ยฮ่าฮ่าดีนะมีตัวเดียว โอเคก็ตื่นแล้วอีกตัวหนึ่งเวล134นะ จาก90ก็ขึ้นมาเยอะเอาเรื่องเพื่อนถือว่าใช้ได้นะ
Oh yeah.
ผมต้องไปใส่อานนะเพื่อนเดี๋ยวไปใส่อานที่บ้านแล้วก็ ไปปะทะกับอันฟากัน อันฟาเกิดข้างบ้านผมอีกแล้ว ไม่ใช่อันฟาเล็กนะอันฟาคาโน่เด้อ อันฟาเล็กไม่ไหวหรอก เดี๋ยวต้องไปปะทะนะ ป่ะ ก็อยู่กันที่บ้านนะเพื่อนนะ มาคาบอาน ก็พิมพ์ไป ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ไป
オッケー。
พิมพ์ไม่ต้องเต็มหรอกนี่เวล46นะ
Wow.
โอเคก็จับได้นะเพื่อนถ้าใครถึงเวล46แล้วก็จับคาโน่ได้ไม่งั้นก็ จับมาเตรียมไว้ก็ได้ มันก็จับไม่ได้ยากนะ ถ้าเพื่อนใช้กับดักอ่ะ ถ้าเพื่อนไม่ใช้กับดักมันได้ไหม มันก็ได้นะถ้าไม่ใช้กับดักถ้าเพื่อนวิ่งยิงมันทันตอนมันใกล้สลบก็เอา หาวิธีที่มันแบบ ง่ายๆไปก่อนดีกว่า จับทั้งทีจับเวล100ไปเลยเพื่อน ทำกับดักแบบผมนี่จับเวล100สบายๆนะ
Yes!
ถ้าเวล5เนี่ยเพื่อนเพื่อนวิ่งยิงได้เลยไม่ต้องทำหรอกกับดักอะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สลบ แต่ตอนมันใกล้สลบเนี่ยเพื่อนก็ต้องวิ่งให้ทันแค่นั้นเองมันวิ่งเร็วนะ
Oh yeah.
มาใส่อานปั๊บ นี่ประมาณนี้เลยอันนี้ก็เป็นสัตว์ ช่วงเริ่มต้นนะ ที่ควรมีอีกหนึ่งตัว ตามนี้ เดี๋ยวมาลองหน่อยนะ ว่าเข่าทู่ๆเนี่ยแรงไหม ก็สไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นด้านบนนะ งัดแบบเลือดกระฉูดนะเพื่อน
หืม
สไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นด้านบน หรือใครจะตีธรรมดาก็ได้ โหแล้วก็ไม่ช่วยกูเลยนะพวกเอ้ย ก็งัดแรงมากเพื่อนมี5ตัวนี่โหโหดจัดนะ ตีบอสได้เลยนะ แต่เลือดมันน้อยไปหน่อย เพราะว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อช่วงแบบเริ่มต้นนะ
オッケー。
ช่วงต้นเกมหน่อย เวล40กว่าๆก็ คามอานมาขี่ได้แล้วเวล46นะ ไปหาอันฟ้ากันผมเห็นอยู่แถวนั้นนะ เกิดบ่อยจัดเลย เกิดบ่อยเกิน ก็ต้องเคลียร์นะ เป็นตัวมอบของดีให้เรา มา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไอ้ตัวนี้จะให้ของอะไรเรา
Yes!
โอเคพร้อมไหมเพื่อน พร้อมแล้วก็ไป เดี๋ยวเคลียร์หมี่ก่อน หมี่นี่ตบแรงนะเพื่อนนะ ถ้าเวล100นี่ผมสู้มันไม่ได้นะ ตบแรงจัด งัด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  งัดให้เลือดกระสูดโอ๊ย โหแม่งไอตัวที่ผมเกลียดอีกตัวหนึ่งนะเฮ้ยชิบหายแล้ว อุ้ย ดีนะตายก่อน ไมโครนี่แบบ กวนจัดนะ หมดยังล่ะ ยังอีกโอ้โหเหมือนมึงรอกูอ่ะ ถ้ามันมาบินวนนะเพื่อนเพื่อนก็ลงได้เลยโอ้โหนี่ไม่ทันว่ะสอนซะดีเลย สอนซะดีเลย มันมีเยอะจังวะ น่าจะหมดแล้วนะ จะจบคลิปแล้ว ก็ประมาณนี้เพื่อน ก็ลองเอาไปทำดู อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้นะ
オッケー。
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม กดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อ